เขาข่าวแม่นอีหลีเนาะ แน่นอนอยู่ เขาว่ามันสิหนาวมันก็หนาวอีหลี บ่ต้องเร่งย่านหยังยากเลยว่ะ <laughs> เขาดาวเทียมเบิ่งดาวเทียมซะแล้ว คำนวณถูก ประเทศลาวเป็นหิมะแล้ว เวียดนามเป็นหิมะแล้ว ยังเมืองไทยบ่เนี่ย อันบ้านเฮามีหิมะนี่คนสิตายครับอยู่แหละบ่เคยพ้อเทื่อ บ่ได้ซื้อน้ำแข็งกินแล้วเนาะเฮา <laughs> น้ำหวาน พากันเด็กน้อยกวดตอมๆเท่านั้นน้ำหวานห้อยเลย <laughs> แต่เป็นเด็กน้อยเขากินน้ำแข็งใสเห็นบ่ <laughs> แล้วก็ใสใสใส่โจกให้แล้วก็น้ำหวานห้อยห้อยนมห้อยพร้อม นี่มันหล่นลงมาแต่เทิงฟ้ามันกินได้บ่ท่านล่ะวะ โลกเปลี่ยนแปลง เอาหนาวมาส่ง วันนี้วันที่17 มกราคม เมื่อวานในวันคู่ไปอุดร ไปหนองวัวซ้ออยู่ ไปคารวะผู้เฒ่า พระเณรก็หลาย โยมก็หลายเมื่อวาน แถวอีสานเฮาเนี่ยบ่ปานใดดอกโควิดก็ได้ ก็ระวังเอาไผเอามัน ระวังตนระวังตัวเอา ส่วน ทางจังหวัดอื่นเขาก็ ระวังหลายอยู่แล้วทางภาคตะวันออก ทางภาคกลาง มองได้เป็นเขตมัน เจ้าก็เลยระวังตัวหลายขึ้น ส่วนงานเฮา วันที่26 กุมภาพันธ์นี่จัดอยู่ บ่เป็นหยังหรอกเฮามันอยู่ล็อกเขต แนวโน้มมันเศร้าไปแล้วนะแถวสารคามเฮาก็หมดแล้ว เดี๋ยวนี้บ่มีโควิดเด้สารคาม ก็บ่เสี่ยงหลายแล้วล่ะ เขตสารคามเฮา รักษาเจ้าของเอาไผเอามันนำ ต่างคนต่างก็รักษาเอา สารคามเนี่ยก็เศร้าแล้วออกโรงพยาบาลไปแล้วขอนแก่นก็ออกโรงพยาบาลเกือบหมดแล้วมั้ง มันรักษาได้อยู่ โควิดก็ได้ มันก็สิคือเป็นหวัดแต่เก่านั่นนะ มันสิหวัดแบบใหม่ มันเป็นทั่วโลกเลยตื่นเต้นแห้งซะได้บ่ มันเป็นน้ำข่าวสารข้อมูลก็บ่จัก ยุคนี้มันเป็นยุคข่าวสารข้อมูล เขาเป็นอยู่อเมริกาพุ่น ก็ฮู้อยู่พี่เลยทันที เอิ้นว่าข่าวสารข้อมูลมันเร็ว ยุคนี้ยุคสมัยใหม่ บางเทื่อก็มีข่าวปลอม ข่าวหลอกกัน มีจุดประสงค์จุดมุ่งหมายอื่นๆนำ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วแถวเขตเท่านี้มันก็บ่เป็นหยังล่ะ บ่เป็นหยังหลายแต่ว่าก็ต้องระวัง รักษาเอา รักษาเอาไผเอามัน เทิงบ้านเฮามันร้อนมันหนาวคราวเดียวนึงมันก็เศร้า หนาวล่ะ อุณหภูมิมันสูง โรคซุมนี้มันย้านความร้อน โรคหวัด สายพันธุ์ใหม่เนี่ย ส่วนกำหนดงานทางเฮาก็ สิทำเรื่องขออนุญาตไปท่านละ ทำเรื่องขออนุญาตไว้ คือเฮาสิจัดงานประเพณี บุญผะเหวดเฮา แต่ว่าในบุญผะเหวดเฮาสิยกเสาเอก พระไตรรัตนเจดีย์นำ อันนี้คือสำคัญ สิยกเสาเอก เมื่อวันที่26นั่นแหละเป็นมาฆฤกษ์ เดือน3แม่นบ่เดือน3หรือเดือน4วันมาฆะเดือน3นี่แหละ ช่วงวันมาฆบูชาพอดี เป็นวันสำคัญทางศาสนานะ ก็สิยกเสาเอกช่วงสายๆ ฤกษ์งามยามดี เอาฤกษ์มาฆะ เป็นเครื่องหมาย ถึงมันเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนา ก็ยกมื้อนั้นล่ะ ส่วน หมู่อยากเป็นเจ้าภาพ อยากมีชื่อมีเสียงไว้ ได้ใส่เสาเอกไว้ก็ ยังสามารถ เป็นเจ้าภาพได้เรื่อยๆอยู่ตอนนี้นะ ยังสามารถเป็นได้อยู่เพราะว่า ถึงสิรอแล้วก็ยังเป็นได้อยู่ คือ สาเหตุที่ประกาศไปนะหมายถึง ของที่ระลึกที่สิให้ เจ้าภาพนะ เขาสิได้รู้จักจำนวน รู้จักว่าจำนวนเท่าใด เขาสิได้เตรียมไว้ให้ ถูกต้องนะมันสิจังสิพอกัน เพราะฉะนั้นอาจสิบ่พอ ก็เลยประกาศให้จองไว้ นะตอนนี้ก็มีเจ้าภาพอยู่100 กว่าคนน่ะ มันจองไว้ ในรายชื่อของเจ้าภาพเนี่ยก็สิได้จารึกใส่เสา เอก ไว้ หรือคันบ่เป็นเสาเอกก็สิเฮ็ดเป็นแผ่นศิลาใหญ่ ใส่ ตั้งไว้เป็นแท่นในหั่นล่ะเพราะมันหลายชื่อมันสิได้ใส่หลายอยู่ ส่งแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพ สิมีชื่อมีเสียงเฮาใส่ไว้ มีนามสกุลเฮาใส่ไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเหลนหลนหล่อนได้เบิ่ง โอ้นี่บรรพบุรุษเฮาเป็นผู้สร้างว่าซั่น บรรพบุรุษเฮาเป็นผู้พากันเฮ็ดกันสร้าง เขาสิมาเบิ่งนะลูกหลานสิมาเบิ่งห้อยตีนห้อยมือเฮา อีกหลายร้อยปีไปทางหน้า <coughs> นี่แหละก็ควรเฮ็ดดอกผู้ใดพอมีกำลังก็ขวนขวายเอา เฮ็ดเอาเฮ็ดไว้ ให้มันเป็นสมบัติศาสนสมบัติศาสนสถาน ศาสนวัตถุ ของพุทธศาสนาไว้ เป็นการ ยืดอายุพุทธศาสนา ว่าฆราวาสญาติโยมบ่มีโอกาสได้เทศน์ได้สอนเผยแผ่ศาสนาโดย การแสดงธรรม หรือบ่มีโอกาสได้ออกบวชปฏิบัติ ในขมะก็ดี เฮาก็เอาเงินเฮานี่แหละเผยแผ่ เอาเงินเฮายืด อายุพระศาสนาไป ผู้ใดพอมีกำลังก็ขนขวายซอยกัน เฮ็ดเอา ผู้ใดเฮ็ดให้เฮาได้ดอกส่วนนี้ให้แต่เฮาเฮ็ด เฮาขนขวายเอา ฝากไว้ในศาสนา เฮ็ดดูๆเฮ็ดเรื่อยๆสำเร็จประโยชน์คือโบสถ์เฮานี่แหละเห็นบ่ เฮาทำบุญมาเสมอเสมอเลยเฮาก็หยอดมื้อละ20 บาท20 บาท เห็นแต่โบสถ์50 ล้านเห็นแต่มันแล้วล่ะเว้ย ก็ยัง เงินเศร้าเฮา ทำมาเฮ็ดดูๆน่ะเฮ็ดเรื่อยๆเฮามีกำลังส่ำใดเฮาก็เฮ็ดตามกำลังเฮา ก็สำเร็จขึ้นมา พอเป็นโบสถ์ขึ้นมาแล้วบัดนี้เห็นบ่ มันเป็นการเผยแผ่ศาสนาจังไดหนึ่งไปถ้าบวชลูกบวชหลานทำกิจของสงฆ์ โบสถ์นะ ทำกิจสังฆกรรมต่างๆนี่เป็นสำคัญ เป็นการเผยแพร่คือจังใดบัดนี้ เฮ็ดมาแล้วเงินเฮาน่ะ สิเอามาซื้อไม้ดูแน่ซื้อนั่นซื้อนี่ใส่ในนี่นะผู้ใดมาก็มากราบของเฮาเด้ แต่นี่คนกำลังแตกตื่นมากราบ เบิ่งในอินเทอร์เน็ตซะแล้วก็พากันมา กราบโบสถ์เฮานี่ล่ะ มากราบไม้ดูเฮาผู้ใดได้ทานไว้ก็สิดีใจอยู่ที่ทานไม้ดูทานเงินซื้อไม้ดู ผู้ใดได้ออกเงินมันก็สิดีใจแต่เงินนี่เอาเงินมาเผยแผ่ เงินเพิ่นน่ะเป็น เงินเผยแผ่ศาสนา คนได้มากราบมาไหว้ มาสักการะบูชา ว่าเป็นหม่องศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่น พากันหลั่งมากราบ โบสถ์ จริงโบสถ์มันก็หลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้เขาเจ้าบ่เฮ็ดคือของเฮา ของเฮาเฮ็ดไว้ปุ๊บนี่ มันเป็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตามายามใดก็ทรงใหม่ๆอยู่ ใหม่ในหูในตาในใจเฮา นี่น่ะเฮ็ดไว้ เงินเศร้าเฮาเลย เฮ็ดไว้แล้ว คนหลั่งมากราบอยู่หมดปีหมดชาติบ่ได้เลือกเสาร์อาทิตย์อีเดียวนี่วันธรรมดาคนก็มา กราบโบสถ์นี่แหละมาเบิ่งมากราบมาไหว้ มาสักการะบูชาเงินเฮาอันนี้เอิ้นว่าเอาเงินเฮาเผยแผ่ศาสนาเป็นจังซี่ล่ะ อันเจดีย์แห่งสิคักกว่านี้อีก เจดีย์มันเป็นของที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งเป็นของยิ่งใหญ่กว่าอันนี้อีก นี่นะเฮาขนขวายเอาเฮ็ดเท่าใดก็ดีหมดล่ะมีกำลัง ให้ได้ขนขวายซอยกันสุผู้สุคน ให้ได้เป็นเฮาเป็นผู้มีส่วน ในการนี้นะ อยากให้เฮาเป็นผู้มีส่วนในการนี้ก็เลยประกาศบอกบุญไป วันที่26 กุมภาพันธ์ เป็นวันศุกร์พอดีวันมาฆบูชาวันหยุด วันนักขัตฤกษ์วันหยุด ให้คนได้มีโอกาสไปทำบุญ เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา เฮาก็สิมีวิธี ยกเสาเอก นั่นแหละยามก็สวยๆจักหน่อย ยามมื้อแลงก็แห่พระเวท ยามมื้อแลง แห่พระเวทกลางคืนก็เทศน์พระเวทกลางคืนให้มันแล้ว เทศน์พระเวทก็เทศน์กลางคืนสวดพุทธาภิเษกนำ เฮ็ดให้มันแล้ว จตุปัจจัยที่เกิดขึ้นในการกระทำที่บุญทำงานของเฮาน่ะ รวมถึงเจ้าภาพเพิ่นเป็นเจ้าภาพเสาเอก ก็สิร่วมกันนั่นแหละเพื่อที่สิเฮ็ด เพราะว่ายกเสาเอกแล้วก็สิ ใช้เงินอยู่ช่วงนี้ได้ใช้11 ล้าน สิได้ใช้เงิน11 ล้านแต่ว่าเฮาจะมีเงิน7 ล้านนึงสิได้หาอีกหลายอยู่เพราะฉะนั้นแล้วยังขาดหลายเติบพอสมควรอยู่ช่วยกันเด้อ <laughs> ช่วยกันผู้นั้นมาผู้นี้มา คือฝนตกนั่นล่ะ ที่ว่ามันเม็ดน้อยบ่แม่นที่ฝนตกลิ้น มันตกหลายเม็ดเนาะมันตกหลายหม่องหลายเม็ดตกโฮมกันเข้าโฮมกันเข้าอยู่ในทะเลก็มีแต่ฝนตกลิ้นนั่นล่ะ น้ำในทะเลเต็มอยู่นั่น ก็มันน้ำฝนตกลิ้น เนี่ย น้ำในห้วยในหนองที่มันเต็มอยู่ในห้วยในหนองได้ก็เพราะว่าฝนตกลิ้น ฝนตกดู เฮาก็อย่าประมาทว่าเงินเฮาน้อย เฮ็ดนำเพิ่นหลายปานนั้นบ่ได้เฮาก็อย่าประมาทอันอาศัยน้อยๆดูน่ะมันน้อยดูน้อยหลายคน มันก็เป็นเงินหลายก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำ ประกาศบอกบุญไป ให้ได้ตุ่มได้โฮมกันวันที่26 กุมภาพันธ์ มาโฮมกันเฮ็ดบุญ สร้างเจดีย์ ขาดอีกบ่หลายดอก 3-4 ล้านนี่ล่ะ <laughs> เอารับพรเด้อ ยะถาวาลิวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังมัทิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนะละโสยะธามณิโชติละโสยะธา สัพพะโลโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ ธนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชัยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยัสวา สาตาวาสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา นุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติภาวันตุเต